โอ้ยอายเอ้ย สาวหมอลำคือน้อง มีไม้ปองแต่คน บ่าวผู้นี้ ของน้องนี่เอ๋ย เฮ็ดจังไดน้องพี่ สิได้ผัวดอกตอน ไปตอนที่แม่น้ำ ต่างหลางยามย่างไว้ลาย น้องอยากจูงแขนอายไปซ้อนซ้อนเสือเบิ่งดีดี ละแม่ได้อายผู้ เท ละแม่ได้อายผู้ที ถึงไผ สิเลกะสิบ่ซาก็จังว่าหิว คอยมา ปากตูมกา หอยตองแต่
หมอลำขวัญใจแฟนสร้างศักดิ์ศรีและมีแชมป์โลกพระราชทาน นี่คือคุณชวีวันขันติมอบความสู่พี่น้องนักขอนลำอยู่ตรงตอนอ่อนผู้บ่าว
นิ้ว สองตาละแขนอยู่แปะไปนิ้วสองตาละแขนอยู่แปะไปลมพัดสีมันไว้นายปัดใบไปตองนิ้ว ตองนิ้ว ตองนิ้ว ว่า นั่นเออว่านั่นเด้อเจ้าผู้แพงสีเตียวแพงสีซอยนายรวมผู้ชายน้อยใจแดงเจ้าผู้แจนแฟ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 นแต่แล้วพี่ชายเอ๋ยไม่ได้ปวดแฟนส่วนน้องเห็นแน่ต้นส่วนน้องเห็นแน่ต้นแม่เห็นแก่หน้าน้องแน่ก็สีแท้ ใจ เอ๋ยใจเอ๋ยเป็นแฟนของพี่ แม้หากยังไม่มีตอนนี้คอยทองจะขาดทองไม่เอ่ยสองเราตั้งแห่งมาเทียมทำนั้นยังจะมีไหมเอ่ยอยู่ให้เจ็บยังเย็นอยู่เลยมาเฉยเฉยเฉยก็สนใจไป สองตาละแขนอยู่แปะไปอยู่สองตาละแขนอยู่แปะไปนางแค่นอนผู้เดียวได้บ่มีไผสอนไปสอนไปสอน ว่า นั่นเด้อว่านั่นเด้อละนางอย่างยามส่วนมอนส่วนมอนนติส่วนมอนส่วนมอนของอายจากว่า จากว่า จากว่าแต่แล้วพี่ชายเอ๋ยไม่ได้บัวต้องสร้างสนน้องให้แน่ทแม่สนน้องให้แน่ทแม่เห็นแก่หน้าน้องแน่ก็สิแพ้ ไว้ใส่ หวานใจเอ่ยใครเอ่ยคือแฟนของพี่ แม้หากยังไม่มีน้องนี้คอยจ้องจะขาดของไม่เอ่ยสองเรานอนนั่งเดียวกันมาเชื่อมสัมพันธ์กันจะดีไหมเอ่ยอยู่ไม่เฉยอย่าคิดอยู่เลยไม่เคยเคยเคยเอาต้องเคยไปต่อ ตัวสองตาละแขนอยู่แปรไป สองตาละแขนอยู่แปรไปนางกะนอนเดียวได้บ่มีไปต่อไปต่อไปต่อ ว่า นั่นเด้อว่านั่นนั่นนั่นยังยังส่วนมองส่วนมอนมาติดส่วนมอนส่วนมอนของอายจากวางจากวางจากวางกันแล้วพี่ชายเอ้ยแม่แต่หัวก็กลางสวนน้องให้แน่เธอแม่สวนน้องให้แน่เธอแม่เห็นแก่หน้าน้องแม่ พอสีแค่ ไว้ใจ ค่ะ
พี่น้องครับเสียงปรบมือดังๆจังหวัดแน่ จะมีวันขันติมอบความสุขที่ดอกพันพ้นไปเอ้าพี่แม่ทักทายพี่น้องแฟนคลับแฟนเพลงครับ
ขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับเสียงปรบมือนะคะค่ะมื้อนี้ก็อากาศร้อนๆเนาะ ค่ะก่อนอื่นก็10 นิ้วของชวิวันขันติขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวจังหวัดสระบุรีเนาะ พี่น้องบ้านไกลบ้านไกล ที่มาร่วมการร่วมงานร่วมบุญร่วมทานในมื้อนี้นะคะขอให้มีความสุขความเจริญร่ำรวยร่ำรวยสุขสุขคนเด้ออยู่ดีไม่แห้งสุขสุขคนกันแล้วกันนะคะค่ะมื้อนี้ เอามีคนถามมาว่าชวิวันมาแต่ใสเป็นหมอลำมาแต่ใสสันว่า
ครับ เอากลับมาแต่บ้านตัวเพราะว่าเป็นแม่
แต่ก่อนชวิวันสังกัดอยู่กับทีมงานประถมบันเทิงศิลป์นะคะค่ะตั้งแต่ลำเลียงนางลีลาวดีเลวตะตุลานะคะค่ะมาหัวพี่พ่อน้องค่ะดีอกดีใจอาฝากผลงานของหมอลำขวัญใจแฟนพระเอกแมนจักรพันธ์นะคะฝากพี่ตอนน้องในแนวลำเลียงต่อก่อนทำนองขอนแก่นนะคะลำอยู่บ้านเฮากะสอดแจ้งพุ่นละอีแม่ แต่ว่ามาหาพี่หาน้องเฮากะตามทาง
ครับ
เจ้านายเพิ่นให้นะคะ
ท่านคณะกรรมการเนาะแม่เนาะ
ค่ะค่ะเอาสำหรับช่วงนี้ใช้มันกับไว้เด็กแค่นี้ก่อนเอาไว้พอกันไหมในช่วงลำเรื่องต่อก่อนทำนองก่อนแกนนะคะค่ะสำหรับช่วงนี้ฉันขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
เสียงปรบมืออีกรอบพี่น้องครับพอกับแม่ไม่ในช่วงลำเรื่องต่อก่อนทำน้องขอนแก่นนะครับอยู่น้ำกันจะมีหน้าที่สุดท้ายเด้อนะครับค่ำคืนวันนี้ครับ
เหนียว ตองตอนละแขนโยแป